สวัสดีครับ อยู่กับรายการพาเข้าครัว
Eyes.
พาเข้าครัว วันนี้เราจะมาทำถูก vs แพงกันนะครับ ข้างหลังของเราคือไอเฟล ไปเข้าครัวกันแล้ว นะครับ มาเปิดคลิปเร็ว สวัสดีครับ อยู่กับพาเข้าครัว
Eyes.
วันนี้เราจะมาทำถูก vs แพง
แล้วฟ้าก็จะเป็นฝ่ายถูกผมก็จะเป็นฝ่ายแพงนะครับ ถูกนี่คือเท่าไหร่ครับ
400 บาทกับ 1,000 บาท
ต่างกันยังไง
400 บาท
พันบาท400 บาท
หยอกหยอกหยอกพูดเล่นพูดบาทกับ100 บาท
เดี๋ยวไปดูกัน
งบเราไม่มี งบเราไม่มีขนาดนั้น
เดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไง
โอเค ตอนนี้นะครับ ไอเฟลกำลังจะต้มน้ำนะครับ
ลืมรีวิวของที่ผมซื้อมางบ100ก็มีมาม่า
มาม่า
มีปูอัด ก็มีไข่มีไข่ออนเซ็น แล้วก็
ไปหยิบแป๊บ
กุ้ง เกี๊ยวกุ้ง โอเคครับ
ผมก็จะมี อันนี้ หัวไชเท้าขอเข้ามา แล้วก็อันนี้14 บาท เป็น บะหมี่กึ่งอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็นมเปรี้ยวจุลินทรีย์ตื่นตัว นี่ อันนี้ของฝั่งถูกนะ40 บาท แล้วก็อันนี้ฝั่งแพงโอ้โหหรูหรา เกี๊ยว อันนี้ฝั่ง100
ขโมยกุ้ง
บาท
ขโมยกุ้งตัวหนึ่ง
แล้วก็อันนี้ไอเฟลต้มไปแล้ว นี่
ขโมยกุ้งตัวหนึ่ง
เฮ้ย แล้วก็อันนี้คือ จะต้มนมนะ เดี๋ยวก็ไอเฟลเสร็จละ นี่ อะไรนะ ของแพง นี่ของเราก็เสร็จละ มาม่านม นี่น่ากินไหม แล้วก็อันนี้แกเลียง หัวไชเท้า นี่ไอเฟลแถมเกี๊ยวให้ด้วย1 ชิ้น อันนี้ของ40 บาท อันนี้ของ101โอ้โห